มื้อนี้ทั้งคนบ้านนอกพี่น้องพาครอบครัว เขาในเมือง ไปเที่ยวงาน ไปกราบ ไปไหว้พระธาตุโพน
เจ้าหรือเปล่า
หลานชายเท่าเสิร์ชซักไปนำมานี่มีไงเป๊ปซี่กับหลาน
บ่บ่บ่
ไปเบิดครอบครัวมานี่ เต็มรถเลยพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆกำลังเดินทาง มันยังละหลานชายก็ให้บ่หลานชายบาดนี้ ให้ยังได้ยังล่ะ เอาเสิร์ชซัก
โอ้มีใหญ่อันผู้ไรงัวนี่ก็ได้
กำลังเดินทางตะเวนกำลังสิตกดิน บรรยากาศในรถก็สิมีแต่เสียงหลานน้อยไห้พี่น้อง รถก็เต้นเป็นคลื่นเป็นคลื่น
มามามา
เออพี่น้องบ้านในธาตุโพน อ่าทำบุญร่วมเพิ่นก่อนทำบุญร่วมสัตว์ตักบาตรร่วมกัน ขออนุโมทนาสาธุอยู่ดีมีแรง เอาวันนี้พาแสบมา
ให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าสาธุอยู่ดีมีแรงบนจุขูทุกคนเด้อ ไปเข้าไปเบิ่งทางในพี่น้องบ้านนี้
ได้ย่างอีกด่านหนึ่ง
เอาออกนี่นะเอาตังออก
เข้ามาทางในแล้วพี่น้องบ้านนี้ฮอดบน
เอาตังออกแล้วก็เอารถเข้านี่นี่
ลานจอดรถ
เข้าไปได้เลยนะกี่
อ๋อตัวรถก็หลายครับพี่น้อง
สิเข้าไปอีหยังสิออกไปอีหยัง ไปเอาตังออกนี่
มอง หาบอนจอดรถก่อนบัดนี้ กำลังฮอดพี่น้องกำลังฮอด จอดรถ เออตัวพี่น้องบรรยากาศ สดๆเลย รถหลายขนาด แขกคนมาหลาย รถจนสิบ่มีบ่อนจอดพี่น้อง หลายครับ ทีมงานเฮากำลังกะเกียม
อย่าเฝ้าท้ายหน่อยฮะใจกัน รถอีบ่ อีโพดเห็นมันสิด่าหัว
ทีมงานเฮา
คุณยุ่งก็มีผู้เห็นมันยุ่งใต้
มาหอดงานแล้วก็ หาอาหารก่อนพี่น้องกินข้าว
ตัวใหญ่ในช่องแสน
ก่อนจังสิเที่ยวงาน คนบ้านนอกบ้านนาเขาเมืองก็สิจังสิแหละพี่น้องพายทิพข้าวพร้อม มากิน มาอุดหนุนทางเจเพิ่นโอ้อาหารหลายเนาะเจ มี ปลาหมึกมี หลายแนวอาหารเพิ่นก็ได้
ป้าเท่าไหร่
เลือกเอา
ป้าในช่องหาพัน
มาหอดงานก็ใส่อย่างเดียวเลยพี่น้อง หลานชาย
ขนาดเด้อ เบิดแล้วเบิดแล้ว
หลานชายมาเที่ยวงานครั้งทำอิฐ โตบนสิมนเลยพี่น้องขึ้นโต โยมอย่างเดียวหลานชาย หลานชายก็ม่วนหลายพี่น้องโยกโยกเลย มางานพระธาตุทั้งที่ ม่วนหลายเท่าเสือชัก หลานชายหลานไม่ใช่เป๊ปซี่ ป้าเพิ่นก็โยกโยกเลยมื้อนี้ อาหารประมาณนี้พี่น้องเข้ามาในเมืองก็ได้เข้ามางาน กินแบบอาหารบ้านนอกเขาคือเก่า ตำบักถั่วปิ้งปลา มีปิ้งไก่ กินข้าวยำตอนค่ำๆ มาร่วมทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บุญหอดจอดถึง หลังจาก รับประทานอาหารแล้วก็ลงมา นี่โอ้ทั้งเสียหน่อยก็มาเนาะ มาแต่เมืองท่าปังทองพี่น้องเพิ่นก็มาร่วมเด้อมาร่วมทำบุญ คนบ้านนอกก็ได้มีโอกาสมา หลังจากรับประทานอาหารแล้วก็มา ขอพร ทางพระธาตุโพน ก่อนสิขอพรเพิ่นก็ แห่เวียน สามหอบซะก่อนพี่น้องบรรยากาศ ประมาณนี้พี่น้องคนหลาย อยู่ที่ลานพระธาตุ พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน พอดีได้สามหอบ ก็มากราบไหว้ขอพรเพิ่น ขอพรนำเพิ่น น้ำมันน้ำยืน บรรยากาศประมาณนี้พี่น้อง ถ้าขอพรเพิ่นก็ ให้พวกลูกพวกหลานอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ก็ ให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำๆรวยๆเด้อ ประมาณนี้พี่น้องหลายคนมาขอพรเพิ่น ก็สาธุให้สมพรปาก แต่ละคู่แต่ละคน มาก็ให้ได้ สมความมุ่งมา่ปรารถนา เช้าก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญ มากราบมาไหว้พระธาตุ ก็อยู่ดีมีแรง เบิดสุผู้สุคนเด้อร่ำๆรวยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้ก่อนพี่น้อง